誒咁，我諗全香港嘅傳媒工作者都擔心嚇，咁但係就我哋都誒暫時，我哋都聽日都係會繼續出報紙啦，我哋繼續出報紙啦，聽日都會。咁就而家係咯，即係盡量運作。
รองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ Apple Daily กล่าวกับผู้สื่อข่าวหลังศาลไม่ให้ประกันตัวหัวหน้าบรรณาธิการและผู้บริหารที่ถูกจับกุมไปพร้อมกับเธอเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ซึ่งเธอได้รับการประกันตัวออกมาตั้งแต่วันรุ่งขึ้น ถ้าเอ่ยชื่อ Apple Daily เมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อน คงแทบไม่มีใครนอกฮ่องกงรู้จักมากนัก แม้จะอยู่ในวงการมาถึง ยี่สิบหก ปี แต่ตอนนี้ Apple Daily กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกซะเอง เมื่อทางการฮ่องกงบุกค้นห้องบรรณาธิการพร้อมจับตัวผู้บริหาร
為止㗎啦。咁啊，剛剛收。
ข้อหาสมรู้ร่วมคิดกับต่างชาติ ละเมิดกฎหมายความมั่นคง ผ่านบทความข่าวที่เรียกร้องให้ต่างชาติคว่ำบาตรฮ่องกงและจีนกว่า สามสิบ ชิ้น ทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ย้อนหลังไปถึงปี สองพันสิบเก้า ขณะที่กระทรวงต่างประเทศของจีนได้ออกมาให้การสนับสนุนตำรวจฮ่องกง พร้อมระบุว่าไม่มีสิทธิและเสรีภาพใด แม้แต่ของสื่อที่จะอยู่เหนือความมั่นคงของชาติ ครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่สื่อมวลชนที่เผยแพร่ความคิดเห็นทางการเมืองถูกจับกุมและดำเนินคดี ภายใต้กฎหมายความมั่นคงที่เพิ่งบังคับใช้เมื่อปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ถูกบุกค้นเมื่อเช้าวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน Apple Daily ก็ถูกสื่อทั่วโลกเรียกคำนำหน้าว่าเป็นสื่อประชาธิปไตยของฮ่องกง
咁我哋嘅《蘋果日報》嘅網頁咧，都會繼續佢入嚟咧都冇問題嘅。
สื่ออื่นๆและนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมองว่าการบุกค้นและจับกุมครั้งนี้เป็นการปราบปรามเสียงวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล
不過我哋睇下可唔可以安排到一啲同事可以喺誒、呃、外邊嗰度咧就誒。
นี่เป็นครั้งที่สองในรอบไม่ถึงหนึ่งปีที่ Apple Daily ถูกตำรวจบุก แต่คราวนี้บ้านพักของบรรณาธิการหรือแม้แต่พนักงานบริษัทก็ถูกตำรวจเข้ารื้อค้นไปด้วย นอกจากนี้ทรัพย์สินบริษัทมูลค่านับล้านก็ถูกทางการอายัด ผู้บริหารถูกจับกุม ทั้งอุปกรณ์อย่างแล็ปท็อปและฮาร์ดดิสก์ถูกยึด แต่บ่ายวันเดียวกันนักข่าวยังคงเข้ามาสำนักงาน ตั้งหน้าตั้งตาเขียนข่าวและดำเนินงาน ที่ต้องบอกว่าไม่ใช่เหมือนวันทำงานอื่นๆ แต่ยิ่งเข้มข้นมากกว่าก่อน เชื่อมต่อโทรศัพท์กับคีย์บอร์ด ทำงานท่ามกลางการจับตามองและการรายงานข่าวโดยสื่ออื่น จากที่เคยพิมพ์จำหน่ายราว แปดหมื่น ฉบับต่อวัน ตอนนี้ Apple Daily พิมพ์จำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสน ฉบับ คนเข้าแถวรอซื้อหน้าแผงหนังสือ บางคนซื้อไปแจก บางคนซื้อไปอ่านเอง บางคนซื้อเพียงเพราะต้องการสนับสนุนเสียงที่เห็นต่างจากรัฐบาล
言論自由被收窄，普通市民都感受到呢份壓力。我諗喺《蘋果日報》工作嘅人，呢份壓力比我哋恐懼，我諗一千倍、一萬倍。
ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเอเชียมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ของสหรัฐ ทอมัส เคลล็อก ระบุว่ากฎหมายพื้นฐานของเขตปกครองฮ่องกงเองนั้น จริงๆแล้วปกป้องสิทธิมนุษยชนเพียงพอ และแทบจะไม่มีกฎหมายที่จะทำให้การแสดงออกทางความคิดเป็นเรื่องผิดทางอาญา เขามองว่ากรณี Apple Daily เหมือนเป็นการเตือนจากทางการ บอกให้สื่ออื่นๆรู้ว่าการแตะหัวข้อคว่ำบาตรเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ ผู้เชี่ยวชาญในฮ่องกงก็ยอมรับว่ากรณีนี้จะส่งแรงกระเพื่อมต่อเสรีภาพสื่อในฮ่องกงเช่นกัน
Of course, it will have definite impact on the press freedom uh, here in Hong Kong, because first of all, it will uh, create a chilling effect, although the government denies that. But think about that. For if you are a journalist working for a news media, uh, you will be scared because uh, uh, the police said it's because of the around thirty pieces. So you're not sure whether they are uh, news reporting, uh, commentary, or uh, columns, or editorial articles.
ขณะที่ความกังวลของนายกสมาคมผู้สื่อข่าวฮ่องกงคริสยังคิมก็ไม่ได้ห่างไกลจากนักวิชาการ เขามองว่าปฏิบัติการของตำรวจครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเสรีภาพของสื่อ และจะยิ่งทำให้การเซ็นเซอร์ตัวเองของสื่อต่างๆเพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่แค่หนังสือพิมพ์เท่านั้น ตั้งแต่กฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่บังคับใช้เมื่อปีที่แล้ว ร้านหนังสือทั่วเกาะฮ่องกงต้องเผชิญกับข้อจำกัดมากมายที่หนังสือบางเล่มกลายเป็นห้ามวางจำหน่าย และยังไม่ชัดเจนว่าในฐานะผู้ขายจะมีความเสี่ยงถูกดำเนินคดีภายใต้กฎหมายนี้หรือไม่ Apple Daily ไม่ใช่สื่อเดียวที่แสดงออกถึงความเห็นต่างกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นกับฮ่องกง ไม่ว่าการเข้าจับกุมและใช้กฎหมายความมั่นคงครั้งนี้ จะทำให้สื่ออื่นที่มักวิพากษ์วิจารณ์ฮ่องกงและจีนเงียบลงหรือไม่ แต่ที่เกิดขึ้นแน่นอนคือคนฮ่องกงออกมาแสดงพลังสนับสนุนข้างสื่อที่ถูกปราบปรามอย่างชัดเจน กีรติกร นาคสมภพเปล่า ทีมข่าว Thai PBS World รายงาน